เสิร์ฟอีกครั้งครับชันสุดา ตอนแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แก้ไขมาก็ไม่ผ่านยุพาครับจังหวะนี้ ชัชชุออนตีไปติดบล็อก แล้วสวนเร็วทันทีครับมา ไล่ตีเสมอเป็น1-1ครับบอลมันลอยมาเข้าทางพอดีครับอัจฉราพร
ก็รออยู่แล้วนะครับเพียวอัจฉราพรจังหวะนี้โคราชแก้มาครับแล้วก็ จ้องเลยครับ
ครับเกมกลับมาเล่นกันต่อครับตอนนี้ โคราชต้องฟรีบอล อัจฉราพรอีกครั้งหนึ่งครับตีใส่บล็อกลูกนี้ลอยออกหลังไปเลยนะครับ โอ้ตอนนี้เกมรุกของนครราชสีมามีสะดุดนิดนึงครับ สุพรีมฉีกหนีไป 3-1
เป็นการออกสตาร์ทที่ยอดเยี่ยมของอัจฉราพรนะครับในเลกที่2นะครับหลังจากที่เลกแรกนี่ก็ ดูจะ
ได้ เสมอกันแล้วครับ8-8 อย่างที่เรียนไปนะครับว่ายังหนีกันไม่พ้นครับทั้งสองทีม สิริมาเสิร์ฟ3 เมตรอัจฉราพร ติดบล็อกนะครับยังดีครับลูกหลุดออกไป สุพรีมขึ้นนำอีกครั้งครับ9-8
สุริยาเลือกให้3 เมตรของอัจฉราพรครับ โดนบล็อกบาซ่าออกไปครับ
โดนมือครับมันก็เลยไปไกลนิดนึงครับ สุริยาครับเสิร์ฟ ยกโด่งโด่งมาบาซ่า ไม่ผ่านสุภัตราครับ อัจฉราพรสวนคืนแล้วก็เป็นคะแนนครับ 10-8 ครับสุพรีมหนีออกมาอีกครั้งหนึ่ง
นี่ก็ทำแต้มได้
ตามหลังอยู่1คะแนนครับโคราช สุริยาให้มาหลังอัจฉราพรโอ้บาซ่าเหนียวครับแม่แต่ว่าลูกมันหลุดออกข้างไปนะครับ พุ่งมาทั้งตัวแล้วครับบาซ่าพยายามจะเกี่ยวจังหวะนี้ขึ้นมา
จวนตัวไปหน่อยนะครับจังหวะนี้มีฉลับบล็อกมาเลยครับ แต่พยายามที่จะประคองแล้วครับแต่ว่าไม่ไหวครับบาซ่า
15-13 นะครับวัชริยาครับจะเสิร์ฟ ยกมาย้อนนิดนึงครับ สุพีมลองได้ อัจฉราพร สวนมาก็ไม่ผ่านยุพาครับ อัจฉราพรอีกทีหนึ่งเอามาจนได้ครับจังหวะนี้ตียัดใส่บาซ่านะครับเป็นคะแนนธีรวรรณครับจะเสิร์ฟ ตามหลังอยู่6แต้ม วันแรกสวยครับ ชัชชุออนแก้ตัวไม่ผ่านธีรวรรณ อัจฉราพรตีใส่บล็อกออกไปครับ เอาครับมีแต้มต่อเนื่องบ้างครับทางด้านสุพรีมตามมาเป็น3-8ครับ
อัจฉราพรขึ้นลูกนี้ครับ ตี อัดบล็อกบุมบิมออกไป
ลงมาเสิร์ฟครับโสรยา บาซ่า จังหวะนี้สุพรีมร้องได้ครับบอลล้นข้ามมา บาซ่าอีกทีหนึ่งโอ้ยต้องแก้ไขครับแต่ว่าไม่ผ่านบล็อกนะครับเป็นคะแนนของสุพรีมครับ
ยุพายก็เห็นแล้วครับก็วิ่งมารองบอลแล้วนะครับ แต่ว่าขุดไม่ได้ครับตรงนี้ ผลักไปเจอบล็อกพอดีครับบาซ่าเจอบล็อกของอัจฉราพร
ชิตพรครับจะเสิร์ฟ ต้องการอีก4คะแนนครับเซตนี้โคราช ฟรีบอลข้ามมา ชัชชุออน ลูกนี้ไม่ผ่านครับ เซตนี้เงียบไปนะชัชชุออนเพราะว่า <laughs> บาซ่าโชว์ครับ
อย่ามา
ตอนแรก ลูกนี้ต้องยอมครับมันล้นข้ามมาครับไม่รู้จะเซฟยังไง
วันแรกล้นไปครับแล้วก็อัจฉราพรเองก็รออยู่แล้วครับ ใช่ครับ
ติดบล็อกอีกครับวิลาวัน อัชรพร ตีลูกนี้ได้ทัชครับไหลมาเป็น8-15ครับ ตามหลังอยู่5คะแนนครับอัชรพร สิริมาให้ชัชชุออนแม่ไปตรงวิลาวันพอดีครับจังหวะนี้ สวน3 เมตร เอาครับ บาซ่าครับเสิร์ฟ สุทัศตา เป็นเซฟบล็อกครับโคราชเก็บได้แล้วสวนด้วยบอลเร็ว วิลาวันก็ยังเหนียวครับ3 เมตรอัชราพร เกี่ยวบล็อกลงไปครับ ครับตอนนี้คะแนนของอัชราพรเนี่ยเริ่มมาติดๆนะครับ
บล็อกได้ก็จริงนะครับแต่ว่าเนี่ยครับ
มันเด้งกันไปเด้งกันมาแล้วอยู่ตรงนั้นนะครับ
ต้องเน้นหน่อยแล้วนะครับสุพีมเซตนี้
ตอนแรกแหมแรงนิดนึงยังคว้าได้แต่ว่าโคราชก็เหนียวครับยกมาให้ชัชชุออน ยังติดวิลาวัน อัชราพรไม่ผ่านบล็อกครับ วิลาวันบ้างจังหวะนี้ ก็ไม่ผ่านครับติดชัชชุออน บาซ่า สุทัศตายังเหนียว วิลาวันหยอดเล่นทางมาสิริมายังทันครับ บาซ่าอีกทีหนึ่ง อัชราพรล้มตัวรับไม่ได้3 เมตรต้องเล่นทางครับไม่ผ่านสิริมา บาซ่าหยอดบ้างครับแหมโด่งไปหน่อย วิลาวันไม่ผ่านบล็อก เปลี่ยนฝั่งบ้างครับอัชราพร โอ้แต้มนี้เหงื่อตกทั้งคู่ครับกว่าจะจบ
ใช้พละกำลังค่อนข้างเยอะนะครับในแต้มนี้ แล้วเป็นอัจฉราพรนะครับที่ ตีโดนบล็อกเอาท์ไปครับ
สุริยาให้3 เมตรอัจฉราพรเกี่ยวบล็อกลงไปบ้างครับตามมาเป็น2-3ครับ
ตีฉลาดบล็อกลงไปนะครับอัจฉราพร ได้ตี3 เมตรมากครับโอ้โห มี6มือเลยนะครับ แต่ว่าตีทะลุบล็อกลงไปนะครับอัจฉราพร ไล่มา2-3ครับ
วิรวันครับเสิร์ฟ ชัชชุออนไม่ผ่านครับบอลล้นข้ามมา บาซ่า ไม่ผ่านครับติดวิรวัน อัจฉราพรโยกมาหลังครับแล้วกลายเป็นดีครับจังหวะนี้3-3ครับตอนนี้อัจฉราพรเนี่ยพยายามเร่งขึ้นมานะครับ
วันนี้ต้องชมวิลาวันก่อนนะครับที่รับบอล ตบของโคราชได้ครับทำให้เปลี่ยนมาเป็นอัจฉราพรครับนครราชสีมา
เสิร์ฟครับสิริมา ยกกลับหลังอัจฉราพร ยังเกี่ยวได้ครับชัชชุออน บาซ่าคราวนี้สุพรีมยังเหนียวครับ อัจฉราพรหยอดนี่ครับคือตีหนักๆไม่ได้เปลี่ยนหยอดบ้างครับ
ต้องลอง หยอดบ้างครับลูกนี้ สิริกร พุ่งมาสุดตัวแล้วนะครับ
17-21ครับ สีมายกไปชัชสุดาหยอดสุริยาเข้ามาทันครับ อัจฉราพรตีใส่บล็อกออกไปครับ 18-21 ครับ
ลูกก็ต้องชมสรยาเลยครับ
เสิร์ฟครับคาริน่า ต้องการอีก2คะแนนครับตอนนี้พวกเขา อัจฉราพรเอ้าไม่เข้าใจกันครับตรงนี้